โอเคครับ เดี๋ยวโอวัลตินมารอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้วโอวัลตินมาแล้ว รอลูกค้ารอลูกค้าไม่อยากเข้าไปข้างใน คุณยายโอวัลตินมาแล้วนะครับ เอาอะไรเพิ่มบอกนะครับ เดี๋ยวผมพาหลานเซ็นเอกสารแป๊บหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวตอนไหว้เจ้าที่ไหว้รถเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่ง คุณยายก็นั่งพักตรงนี้แหละ โอ้วันนี้รถเช็คระยะเยอะด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถกันนะครับ ไปเดี๋ยวเชิญครับ เชิญครับ ไปสุดรอถ่ายรูป เพิ่งมาเหรอครับ เพิ่งมาถึงเหรอ ไปเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้วยกันครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปหน้ารถครับ มาเชิญครับ เชิญเชิญ ยินดีด้วยนะครับ ใครจะถือดอกไม้ครับผม
คนหล่อถือ
โอเคครับ แล้วใครจะถือกุญแจครับ
คนนี้ถือคน
โอเค รัก
นางถือให้ออฟอย่าถือกุญแจ
เดี๋ยวตอนยืนนะครับ ตอนยืนเนี่ย แยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เท่า ๆกันนะ เว้นตรงกลางไว้ ใช่ครับผม จัดเลยครับ ใครอยากยืนตรงไหนจัดเลยจัดเลย
คนหล่อยืนตรงกลาง
ครับ
พูดงาน
ด้านนี้ด้วยก็ได้ครับ ด้านนี้ด้วย คุณยายท่านนั่งโต๊ะได้เลยครับผม ขอบคุณมากเลยท่านทองจันทร์ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมพัดลมต่ายเตรียมไว้ให้แล้วครับผมวันนี้มีประชุมเหรอครับ แต่งตัวเต็มยศเลย
เขามารับรัฐมนตรี
อ๋อใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยว
แต่พวกแขกมา
โอเคด้านบนเลย แจ้งเขาด้วยว่ามีพัดลมด้วยนะครับพี่สุบิน มุมนี้ก็สวยเหมือนกัน ดูอบอุ่นมากเลย นะมาโอเค ลูกค้าพิเศษต้องแบบงามๆงามๆเดี๋ยวมองกล้องนะครับ มองกล้องนะ1 2ครับ1 2กดไลค์ให้หน่อยครับผมรถใหม่ยอดเยี่ยมครับเย่ เดี๋ยวค้างไว้แป๊บหนึ่งนะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะ จี๊ดจ๊าดแน่ อันนี้ตะโคอันนี้มะนาวเอาวางให้รถเหยียบแต่ตะขอเนี่ยไม่แน่ใจว่าลูกค้าเอามาทำไม ใครจะไหว้ที่ตัวรถครับผม ใครจะไหว้ที่ตัวรถครับ
ถือเอาแม่ รับเอา
เดี๋ยวคุณยายมาก่อนเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ไหนคุณน้องธนพลล่ะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปอยู่
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอน้องก่อน
นี่ นี่มันเอานี่มานี่
คุณน้องธนพลเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวถือนี่ให้คุณยายนะให้คุณยายไหว้ที่ตัวรถ
ถ่ายรูปกันนะครับ
ครับผมเอากุญแจวางเอากุญแจฝากกันไว้ก่อนก็ได้ครับ รวยๆเฮงๆนะครับ
งวดหนาได้หนึ่ง
ครับคุณยายเดี๋ยวเชิญฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยวไปยืนข้างฝั่งคนขับนะครับเชิญเลยเชิญเลย
โอเคโอเคให้คนดูวัวให้
เดี๋ยวคุณยายเดี๋ยวเชิญฝั่งนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาฝั่งพี่ต่ายเลย เอาไหว้ข้างในตัวรถข้างในตัวรถ
ปูกับไปนั่งเลย
มา กุญแจเนี่ยถ้าอยู่ห่างจากตัวรถ80เซนเนี่ยเรากดแบบนี้ได้เลยนะ
ครับ
นี่เห็นไหมอันนี้กุญแจพี่ต่ายวางไว้ที่พาน
ครับ
เข้าไปนั่งเลยครับให้คุณปู่ไหว้แทนคุณปู่เข้าไปนั่งเลยครับเข้าไปนั่งเลยแล้วก็เดี๋ยวพอคุณปู่นั่งเสร็จเดี๋ยวเราก็ถือพานไว้ให้เนาะเดี๋ยวให้คุณปู่เอาดอกไม้เนี่ยไหว้ที่ตัวรถเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปอยู่ฝั่งนู้นรอเก็บรูปให้ครับสังเกตอารมณ์ลูกค้ารองเท้าสวย ชอบ โอเคครับ
ทำไงครับเอายื่นให้คุณปู่เหรอครับ
ถือไว้ครับเดี๋ยวถือไว้เนาะเดี๋ยวคุณปู่ก็ อธิษฐานนะครับ วันนี้หลานออกรถนะครับก็คุณปู่ก็เปรียบเสมือนพระในบ้านเนาะก็คำพูดของคุณปู่ย่อมศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ให้หลานไปทำงานญี่ปุ่นเที่ยวนี้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยได้เงินเดือนเยอะๆนะครับ แล้วก็ได้เงินได้ทองกลับบ้านเยอะๆอะไรก็ว่ากันไปครับแล้วแต่เลยแล้วก็หลังเสร็จจากนั้นใช่ไหมครับ พวงมาลัยที่เป็นพวงอ่ะคุณปู่ก็เอาแขวนตรงนี้ที่เป็นช่อก็วางไว้ด้านหน้าได้เลยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณน้องธนพล คอยถือพานไว้ให้ พี่สุบินขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับผม แขวนได้เลยนะครับ เอารูปไว้ นี่
อืมเอาย่าอีกคนหนึ่งนะครับย่า
ได้ครับได้
คนนั้นน่ะคนเดียว
ครับ
เราโบเป็นใหญ่
ได้ครับได้คุณยายจ๋ามาให้โชคให้พรหลานเนี่ยให้คุณยายขึ้นฝั่งนี้เลย
ไปทางคนรถไปทางคนขับ
ให้คุณยายขึ้นฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ
นั่งอยู่ได้เหรอครับ
ครับคู่กันเลยคู่กันเลย
นั่ง
ครับ พาในบ้านต้องแบบแพ็คคู่แพ็คคู่
ครับ
ต้องพร้อมกัน
เอาอันนี้เอาขาไว้ให้
อันอ๋อเนี่ยอ๋อขาเอาขาไว้ดีก่อน
นี่บอกเอาไปทางรถเอา ขาไปนั่ง
ขาเก็บหลังรถ
นั่งจะนั่งอะไร
<laughs> เดี๋ยวไปถ่ายรูปไปฝั่งนู่น
ไอ้เจ้าว่า
คุณยายอธิษฐานเลยเด้อ
ไอ้เจ้า ไว้พวกนี้แล้วมาเดี๋ยวนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแก้วเขามาสู่พวงมาลัย บอนลูกหลานที่พาแดนไปไกลๆอย่าได้เพี้ยนห่างไปไรนั่นโยม สมกับเป็นรถยี่ห้อใหม่เงินมากมหาศาล ออกจากบ้านพัดพอแต่โชคไว้ ขอให้เป็นรถค้ำรถคูณ พระเจ้าของสมบูรณ์มีเงินทองหลายแสนล้านโกด เหมือนดังมหาเศรษฐี ให้เจ้าหงเฮงดีดังแก้วมณีโสด ลูกหลานพาไปไกลได้ไกลไปได้อย่างปลอดภัยเด้อ สาธุ เอาพวงมาลัยคว่ำ
เมียนจ้ะ ของเลย
ดอกไม้ดอกไม้ใช้ยังไง
เอาวางไว้ข้างหน้าเลยครับผม นั่นแหละครับข้างหน้านี่แหละ
เออ ลูกหลานที่เชิญไปอยู่บ้านหัวสะพาน
นี่แหละแค่นี้แหละ
บ้าน
ครบหรือยังครับครบหรือยัง แน่จี๊ดจ๊าดแน่นอนตอนออก
ครับ
แล้วเห็นเอาตะขอมาด้วยตะขอเนี่ยเอามาทำไมครับ
เอากลับบ้านครับผมเอาขาครับ
อ๋อ ผมคิดว่าตะขอกับเปรียวมะนาวกับเปรียวคิดว่าจะเอามาทำคู่กันคือ
โอ้เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้
ตะขอมากินแต่มะนาวมาทำพิธีโอ้ผมก็เลยว่าโอ้ <laughs> จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดแน่คันนี้
อยากกินบ่อย
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับ
คนละบาทหลานคนละบาท
ครับ
โอ้บ่เอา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  บ่เอาโอ้ยมีด ไปวัดก็ทำถูกมาดอก
ว่า
โยม เขาไปบ้านเขาไปกินเจ๊เขาไปเนี่ยหมักไม้หมักไรเขาไปถวายหัวรถ
มีอะไรบ้างครับ
ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวเกี่ยวกับตัว ควบคุมกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกมองข้าง
ครับ
เลือกขวาหรือไม่ก็เลือกซ้ายก่อนเนาะหลังจากนั้นก็ค่อยโยกสวิตช์กระจกเอา
อ่า
นะครับได้มุมพอดีปุ๊บก็ปรับไว้ตรงกลางคืน
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้พับกระจกมองข้าง ถ้าต้องการกดพับกดฝั่งซ้ายถ้าต้องการให้กางออกกดฝั่งขวา
ครับ
นะครับแล้วก็กดตรงนี้ล็อกกระจกขึ้นลงนะครับ ถ้าเรากดล็อกปุ๊บเนี่ยกระจกเนี่ย จะถูกล็อกทุกบานยกเว้นฝั่งของผู้ขับขี่ยังได้อยู่นะครับล็อกประตูปลดล็อกประตูฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมกระจก
ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของตัวปรับเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นปรับไฟฟ้านะ
ครับ
ถ้าต้องการปรับสไลด์ถอยหลังก็อย่างนี้
ครับ
เดินหน้าก็แบบนี้เอาขึ้นแบบนี้
อ่า
เอาลงนี่
ครับ
ก็ลองนั่นดูนะครับแล้วก็
อ่าไฟฟ้าหมุนครับ
ตรง ครับใช่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเปิดฝาถังน้ำมันจะเป็นตัวนี้นะครับฝาถังอยู่ซ้ายมือตัวนี้เปิดฝากระโปรง
ครับ ไฟกระตุกฝาถังครับ
น้ำมันนะครับ เติมน้ำมันได้ทุกอย่างที่เป็นดีเซลนะครับตั้งแต่
ครับ
B0 ถึง B20 เลยนะครับแล้วก็ทวนอีกรอบหนึ่งเนาะรถต้องเข้าเช็คระยะทุก 6 เดือนหรือ 10,000 กิโล
ครับ
นะครับอย่าลืม แล้วก็ตัวเปิดไฟนะครับ เขาจะมีสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเราหมุน1แก๊ก จะเป็นไฟหรี่
หาไฟดี
นะครับแต่ถ้าหมุนอีก1ครั้งก็จะเป็นไฟหน้า
ครับ
นะครับเห็นไหมไฟเปิดไฟหน้า
ครับ
อาจารย์บอกแล้วก็ด้านในสุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอก
อ่าไฟตัดหมด
ถ้าไฟตัดหมอกปุ๊บเขาจะมีสวิตช์ขออนุญาตชี้นะครับ
ครับ
สีเขียวติด นะครับ พวกระบบไฟนะครับถ้าเราแตะไฟเลี้ยวแบบนี้มันจะเป็นไฟเปลี่ยนเลนก็คือมันจะกระพริบ3ครั้ง
อ่า
แป๊บๆแล้วมันจะหยุดถ้าต้องการเปิดเลี้ยวเลยก็ดันให้สุด
ดันสุดอ่าครับ
ครับผมแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็ตัวนี้ ใช้ Cruise Control รถเขามี Cruise Control เนาะ ควบคุมความเร็วโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งอยู่ตลอดเวลา
อ่า
สมมุติต้องการล็อกไว้ที่80เราก็กดตัวนี้ก่อนเลยก็ได้
แล้วก็ปล่อยเลยปล่อยคันเร่งเลยใช่ไหมครับ
กดก่อน1 ครั้งแล้วก็ดูที่ตัวเกจวัดรอบเกจไมล์นะครับว่า
อ่า
เข็มไมล์เนี่ยว่ามันอยู่80หรือยังถ้ามันอยู่80ปุ๊บให้กดเซตด้านล่าง
อ่าครับ
ปุ๊บมันก็จะล็อกไว้ที่80ถ้าต้องการเพิ่มความเร็วลดความเร็วก็กด ตัวบนตัวล่างเห็นไหมเขาจะมีเครื่องหมายบวก
ครับ
เครื่องหมายลบ ถ้ากด1ครั้งก็คือ1กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าเรากดค้างก็จะขึ้น50 15 20 ถ้าต้องการยกเลิกก็กด
อ่า
cancel
ครับ
ถ้าต้องการปิดก็กดตัวนี้อีกรอบหนึ่ง ส่วนฟังก์ชันตัวนี้ก็ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย
ครับ
นะครับในส่วนของตัว กระจกไม่ใช่ตัว ก้านปัดน้ำฝนนะครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าต้องการยกก้านปัดน้ำฝนเนี่ยถ้าตอนนี้ไม่สามารถยกได้เลย วิธียกนะครับคือดับเครื่องยนต์ก่อนแล้วก็ดันเข้าตัวดันพวงไอ้ตัวเนี้ย เข้าหาพวงมาลัย
อ่าครับ
ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัวเนี้ยเขาจะวิ่งขึ้นข้างบนเราถึงจะยกได้ถ้ายกตอนเนี้ยเขาจะชนที่ฝากระโปรง
ครับ
นะครับคือดับเครื่องก่อนแล้วก็ดันตัวนี้เข้าหาพวงมาลัย
ครับ
แค่นั้นเองเวลาเอาลงเราจะกดลงเองก็ได้นะครับหรือถ้าเราขับรถปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งลงเอง ครับแค่นั้นแหละพวงมาลัยปรับได้นะครับปรับได้ ตัวนี้เขาจะมีตัวสลักตรงนี้ถ้าต้องการปรับก็ ก่อน ยกขึ้นยกลงได้ดึงเข้าดึงออกได้ลองดูครับ
อ่า
นี่พอได้เสร็จปุ๊บก็ล็อกไว้ที่เดิมครับล็อกก็กดเลย นี่ ประตู เดี๋ยวไปต่ายให้ดูนิดนึงประตูนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เขาจะ มี ด้านข้างประตูตรงเนี้ยไม่แน่ใจเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีไอ้ตัวที่ล็อกได้เนี่ย
ครับ
ครับเขาจะมีตัว ล็อกด้านข้างได้เอาขึ้นเอาลงถ้าสมมติว่าเราเอาขึ้นเนี่ยก็สามารถเปิดประตูด้านในได้ถ้าเอาลงก็คือไม่สามารถเปิดประตูด้านในได้มันจะเป็นตัวล็อกเด็กแค่นั้นแหละนะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะแนะนำเรื่องตัวหน้าจอให้เชื่อมต่อหน้าจอไว้เลยนะถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ กดตัวปุ่ม push start สองครั้งมันจะเป็นการใช้ไฟในตัวรถลองดูก็ได้ครับพอเดี๋ยวจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ด้วยกดเลยกดแก๊กเลยหนึ่งแก๊กอีกหนึ่งแก๊กครับ แล้วทีนี้ตัวแอร์มาดูตัวแอร์กันนะครับ ตัวแอร์ ตัวนี้ปิดแอร์นะครับถ้าต้องการเปิดนะครับตัวนี้ก็ได้หรือตัว auto ก็ได้
อ่า
แต่ถ้าก็ขึ้นตัว auto นะครับคือเราไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะครับเดี๋ยว เขาจะคำนวณให้เองตัวรถจะคำนวณให้เองแต่ว่าถ้าเราไปกดพัดลมปุ๊บเนี่ย
ครับ
auto หายไปเราก็ต้องมานั่งปรับอุณหภูมิปรับอะไรเอง
อ่า
นะครับคือแล้วแต่ตามใจชอบแต่ถ้าสมมุติว่าฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยเขากดปรับของเขาเองปุ๊บนะครับมันจะมีตัวหนังสือขึ้น Duo อย่างนี้คือ
ครับ
มันจะแยกกันซ้ายขวาละ บางทีถ้าสมมติว่าเราปรับฝั่งนู้น23ฝั่งนี้25ฝั่งนี้ลมมันก็จะอุ่น
ครับ
ครับนั่นแหละก็สังเกตดูนิดนึง น้ำยาอย่าลืมเปิดนะครับต้องให้ตัวนี้ขึ้น
ครับ
แล้วก็อากาศภายนอกภายในก็เลือกเอา นะครับไล่ฝ้าด้านหน้ารองเท้า ปิดก็ตัวนี้ ครับแล้วก็ในส่วนของตัว เกียร์ได้เนาะเกียร์ถอยหลัง
ครับ
ต้องอย่างนี้ก่อน
ก็โยกนะ
ครับแล้วก็โยกมาซ้ายสุดเพราะว่าถ้าเราไม่กดตัวนี้นะครับ
ครับ มันจะใส่เกียร์ถอยไม่ได้
ก็จะใช่ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งถูกต้องครับ
เป็นเกียร์ ครับ
ในส่วนของตัวเชื่อมต่อหน้าจอลองเอาโทรศัพท์มาเปิดบลูทูธไว้ครับผม เดี๋ยวจะให้ทำนะ เดี๋ยวให้ดูเลยดูที่กดที่การตั้งค่าครับตัวนี้ กดเลยเดี๋ยวให้ทำเอง แล้วก็ไล่ดูมาครับมาเลือกดูบลูทูธ นี่ตรงนี้
เอาบลูทูธ
ครับบลูทูธ
อันนี้ชื่อเป็นชื่อเหรอครับหรือมันเป็นเสียง
ไม่ตัวนี้ก็จะเป็น เขาค้นหาอุปกรณ์เขากำลังค้นหาอุปกรณ์เปิดบลูทูธของเราหรือยัง
เปิดแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คาอันติเมตไม่น่าใช่ออฟจัง ของใครเอ่ย
ครับผม
นี่ขึ้นที่หน้าจอละ
อ๋อนี่แหละครับเชื่อมต่อเลยใช่ไหมครับ
ครับกดครับปุ๊บ แล้วดูที่หน้าจอของเราด้วยนะ กดหรือยังลองแตะอีกรอบนึง
อันนี้แหละครับนี่
ไม่ใช่จะเป็น
สมัคร
Car Audio
Car Audio
ลองเลือก
อันนี้หรือเปล่าครับ Car Audio เนี่ย
พร้อมจะจับคู่กรุณาเลือก Car Audio เอา Car Audio กดเลยกดเลยก็ได้ครับเลือกจากเครื่องของเราเลยก็ได้ ตกลงจับคู่หน้าจอด้วย อนุญาต จับคู่สำเร็จ
ครับ ใช้ CarPlay
ใช้ครับ ตกลง แสดงว่าเปิดการใช้งานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เรียบร้อยนี่
ครับ
เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็สามารถดูแผนที่ได้จากตัวใหญ่เลย
มี GPS ด้วย
เราสามารถ
ลิงก์กันใช่ไหมครับสองอันอ่า
ใช่ครับ ก็คือถ้าเราหาจากตัวเครื่องโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็กดแผนที่เราก็ดูจากตรงนี้ได้เลย ครับอันนี้คือถ้าสมมุติเราเสียบสายก็ได้ ถ้าเอาสายของเขาเสียบมาก็จะขึ้นอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
ครับนั่นแหละก็จะประมาณนี้
ครับ
ตัวเครื่องมือ มาลองหนึ่งรอบ แต่ว่าพวกตำแหน่งเกียร์นี้ไม่งงเนาะ
ครับ
ครับ ก็ ตอนนี้รถอยู่เกียร์ว่างตำแหน่งเกียร์นะครับถ้าขึ้นบนจะ3ถ้าลงล่างจะ 4นะครับ5
ครับ
6ก็ต้องดันขวา1 2ก็ต้องดันซ้าย
ครับ
โอเคสตาร์ทก่อนเลยครับอันดับแรก เหยียบคลัตช์ นี่เสร็จเรียบร้อยละ เกียร์1เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้ก่อนนะครับ
ครับ
เกียร์1แล้วก็ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับปล่อยช้าๆช้าๆไม่ต้องแตะคันเร่งครับ
ครับ
นั่นแหละ กับ
อ๋อลืมเบรก <laughs> ออกยากเกินเลย
สัมพอออกยากเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็ของเราวนนู่นครับท้ายสุดแล้วก็ไปจอดที่เดิมที่เราจอดเมื่อกี้ครับ
ครับ
เมื่อกี้พอดีมันเป็นทางต่างระดับพี่ต่ายก็เลยขับขึ้นมาให้
ครับ
ลองเกียร์2ดูก็ได้ครับผม ถ้าปกติถ้าเป็นเกียร์2นี่เราก็ คือจังหวะรถมันเคลื่อนที่เราก็นั่นได้เลย
เร็วใช่ครับ
ครับ เราไม่ต้องมาออกตัวใหม่
เอาไม่ต้องเหยียบคันเร่งเข้าไปรถก็ไปเร็วแล้วนะผมว่า
คือเขาจะมีให้นั่นอยู่แล้วครับเราค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกแค่นั้นเอง
ครับ
เราค่อยเติมตอนที่เราปล่อยคลัตช์สุดแล้ว
อืม ขับไม่เก่งแต่อยากขับกลับบ้านพี่คิดดูสิผม <laughs> เพิ่งหัดรถได้2 วัน3 วัน
ครับแต่ใบขับขี่เรียบร้อยแล้วเนาะมีแล้วเนาะ
ใบขับขี่มีครับผม
ครับ
เอาไปเอากลับบ้านเนาะ เออมาครูว่าขึ้นรถ เร็วๆมันอีกได้เลิกอีกนาทีเดียวเนี่ยได้สุด
อย่าลืมบีบแตรด้วยนะครับ
โอเคครับ
คาดเข็มขัดด้วยนะครับ อื้อหือ
โอ้ยยายกลับก่อนเด้อ
จ้าไม่ไงขอบคุณหลายๆครับผมรวยๆจริงๆ
กัน ของนี่ของแบบไหนนี่ ของมีใครดีได้แล้ว
เดี๋ยวไผจะนั่งด้านหลังครับ
มันบ่ยังอยู่ตัวเด้อ
แม่คือบ่นั่งหน้า
เออไว้ยายจะพาขึ้นได้นางนายยายจะขึ้นไปลงไปขึ้น
เดี๋ยวไม่ไงไม่ไงออกมาก่อน ไม่ไงเดี๋ยวถ่าแป๊บนึงถ่าแป๊บนึง
เออเดี๋ยว
บริการดีแท้ว่าขายรถไหม
ครับผม ครับผมเดี๋ยวนะไม่ไงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้มาทางไหนลง
อ้าวไม่ไงนี่มองนี่
บัดหามีเงินไม่ต้องอย่าได้คันใหม่
ได้บ่ ครับผมขอบคุณนะครับรวยๆเฮงๆครับผม
สุดยอดนะ โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ
บริการสุดยอด
ครับรถดีๆเดินทางปลอดภัยครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวผมปิดประตูให้ ไม่ไงผมจะปิดประตูได้ คันนี้น่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ออกรถตั้งแต่ตอนที่อยู่ในเมืองนะครับ มีอย่างซอยยกบ่ครับ โอเคครับครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ ของโลก ถ้าตัว Gold Series จะเป็นตัวหนังสือสีทอง